อ่ะโอเคนะ ทุกอาจารย์ทุกคนอยู่ไหมตอนนี้ ฮัลโหลอยู่เนาะ
อยู่ค่ะ
โอเค <laughs> เข้าเรื่องเข้ามัน อ่ะ เดี๋ยว ฟังก์ชันนะครับที่อาจารย์ได้สอนไปอ่ะ นะ เราไปทวนทุกฟังก์ชันเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน now ฟังก์ชัน inter หรืองบประมาณการขาย ที่ไปทำไปล่าสุดเนาะจำได้ไหมที่เป็นสินค้า3เกรดอ่ะ นั้นไปทวนมาด้วยเนาะ นะแล้วก็ วันนี้อีก2ข้อใหญ่นะครับที่อาจารย์อยากจะทวนอยากที่จะ แจ้งให้ทราบนะครับอีก2ข้อใหญ่นะใช้เวลาแป๊บเดียว นะครับเพราะถ้าเกิดว่าใครใช้ฟังก์ชัน if ที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขได้แล้วอ่ะก็น่าจะไม่ยากเนาะคิดว่านะฟังก์ชัน if มันจะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณเงื่อนไขต่างๆที่กำหนดไว้นะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากฟังก์ชัน if นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของห้างหุ้นส่วนซึ่งเราทำมาแล้วแต่ว่าอาจารย์ก็ทวนให้อีกทีหนึ่งเพื่อเผื่อกันเหนียวไว้เผื่อว่าไปเจอข้อสอบจะได้ ไม่ตื่นเนาะ อ่ะ เดี๋ยว อาจารย์แชร์เลยแล้วกันนะ คุณ ฟังอีก อ่ะ สักครู่นะ ตอนนี้ มองเห็นหน้าต่างหน้าจออาจารย์ไหม
เห็นค่ะ
เห็นนะ นะครับเรื่องแรกนะครับก็จะให้เราคำนวณค่าแรงคนงานซึ่งก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับนะข้อมูลคนงานแล้วก็ชั่วโมงล่วงเวลานะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขกำหนดมาให้ นะครับซึ่งมีอยู่3เงื่อนไขด้วยกันนะครับภายใต้ฟังก์ชัน if นะครับ นะ เงื่อนไขแรกก็บอกว่าถ้า ทำงานตั้งแต่เวลา1ถึง10ชั่วโมงเนี้ยคิดค่าล่วงเวลาให้ชั่วโมงละ20 บาท นะครับ11ถึง30ชั่วโมงคิดค่าล่วงเวลาให้ชั่วโมงละ25 บาทแล้วก็31ชั่วโมงขึ้นไปนี้คิดให้ชั่วโมงละ28 บาท นะครับเขาต้องการช่องนี้คำนวณค่าล่วงเวลาตรงนี้นะครับภายใต้ฟังก์ชัน if ภายใต้เงื่อนไขตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ นะ ทีนี้เรามาเริ่มเลยนะครับฟังก์ชัน if มันก็จะประกอบไปด้วยเงื่อนไขของมันนะ นี้การจะเริ่มคำนวณนะครับ แล้วก็เอานี้มาปรับในตาราง นะครับ ตามโจทย์นะครับ แล้วก็คำนวณตรงนี้นะครับ การโค้ดฟังก์ชัน if ก็จะเป็นเงื่อนไขก็จะมีอยู่3เงื่อนไข
ไปเก็บตลาดเที่ยงเสร็จแล้ว
นะครับ นะที่กำหนดไว้ นะตามโจทย์นะเมื่อกี้นะครับ นะ เราก็เริ่มคำนวณของณเดชน์เลยค่าล่วงเวลาของณเดชน์
นะคะ
ครับ
รับนะคะวุฒิเอ้ยไม่ใช่สิโทษค่ะ
อะไรครับ
รับศิรวิทย์หน่อยค่ะ รับศิรวิทย์หน่อยค่ะอาจารย์
ไหนยังไม่เห็นเลย
เทียนดูแลพ่อมาทั้งชีวิตแล้ว ต่อจากนี้
ยังไม่เห็นศิรยุทธ์เลย
ผมดูแลพ่อเองครับ
ศิรวิทย์ขอไปแล้วนะคะอาจารย์
เนี่ยขอไปแล้วแต่ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูทักษะไปนะคะ
มันอยู่ตรงมุมขวาล่างอะค่ะอาจารย์กดดูอะค่ะแล้วอาจารย์ก็ยอมรับ
เรื่องขบวนต้นเทียนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
เลยค่ะ
ผมกับ
นั่นแหละเนี่ยกำลังเดี๋ยวกำลังกดดูเลยอยู่
ก็งานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลปีนี้ ต้นเทียน
โอเคเห็นแล้ว
ต้องอยู่ร่วมขบวน
ก็กดยอมรับเลยค่ะ ค่ะ230กับพี่จารีค่ะ
จะเป็นคนตื่น
แล้วหลังจากนี้จะไม่รับใครนะก็ เดี๋ยวก็ไปดูคลิปวิดีโอเอา
แม่จ๊ะ เที่ยงตัดสินใจแล้วว่าเที่ยงสิอยู่อุบลนำพ่อต่อ
ช่างเราเดินเสียเวลา
เที่ยงคุยกับแม่ประภากับพ่อโรจน์แล้วจ้ะเทียนเกิดแล้วก็แม่อยู่อุบลหมู่แน่นะ
ไปของเราเลยกัน
เทียนก็เลยว่าสิอยู่อุบลแหละ
นะจะเริ่มคำนวณแล้วนะ
นำ
ฟังก์ชัน if นะ เราก็ พิมพ์เท่ากับก่อนเสมอนะแล้วก็ตามด้วย คำว่า if นะครับ if นะครับ นะวงเล็บเปิด นะครับแล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขแรกเลยนะครับเราจะใช้ชั่วโมง ล่วงเวลาเนี่ยในการคำนวณหาค่าล่วงเวลาของพนักงานแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็ไปที่จำนวนชั่วโมงตรงนี้ นะครับหรือเรียกว่าหรือเราจะพิมพ์ว่า C3 ก็ได้นะครับคลิกเข้าไป นะ แล้วบอกว่า1 ถึง 10 ชั่วโมงนั่นแสดงว่า มันอาจจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ10 ชั่วโมงเนี้ยนะครับมันก็จะชั่วโมงละ20 บาท ใช่ไหมเพราะฉะนั้น นะเราก็พิมพ์สัญลักษณ์เลยนะครับมันก็เลยน้อยกว่า หรือเท่ากับ นะ10นะครับ นะแล้วก็ คอมมา นะครับ ตามด้วย C3 เหมือนเดิมนะครับ นะคูณด้วย20ก็ชั่วโมงละ20เนาะเงื่อนไขแรกอ่ะ คูณด้วย20นี่คือเงื่อนไขแรก นะครับ พอจะไปเงื่อนไขที่2เนี้ย1ถึง30ชั่วโมงเนี้ยคิดชั่วโมงละ25 บาทเนี้ย1ถึง30เนี่ยคิดชั่วโมงละ25 บาท นะ เราก็ พอเริ่มเงื่อนไขที่2เราก็ขึ้นต้นเราก็ขึ้นด้วยคำว่า if อีกครั้งหนึ่งนะครับ if
ขายตราก็จ่ายดีขนาดมัน
ใส่คอมมาก่อนนะครับ ขั้นด้วยคอมมาก่อนแล้วก็ if นะครับแล้วก็วงเล็บเปิด นะแล้วก็ c3 หรือ เหมือนเดิมนะครับ นะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ30ถูกไหมนะครับก็พิมพ์น้อยกว่า นะน้อยกว่าหรือเท่ากับ30นะครับเราดูเพดานด้านบนเลยนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ30นะครับคิดชั่วโมงละ25 บาทนะครับก็พอคอมมา
ดีตลอด
นะครับ C3 คูณ
คือต้องได้เกี่ยว
นะ25นะครับชั่วโมงละ25เงื่อนไขที่2นะครับ นะ ต่อไปเงื่อนไขสุดท้ายมันก็ตั้งแต่31ชั่วโมงขึ้นไปคิดชั่วโมงละ28 บาท นะครับ นะเราก็พิมพ์คอมมา ขั้นก่อนนะครับแล้วก็ไปตามด้วยไม่ต้องใช้ if นะครับสุดท้ายแล้วก็ตั้งแต่31ชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็ C3 เลย นะครับคูณด้วย28เลย นะครับก็ชั่วโมงละ28 บาท ใช่ไหมเงื่อนไขที่3นะครับ อันนี้เราเงื่อนไขเราพิมพ์เสร็จหมดแล้ว พอพิมพ์เสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าเราเปิดไว้กี่วงเล็บเราเปิดไว้1วงเล็บ2วงเล็บเปิดไว้2วงเล็บปิดก็ต้องปิด2วงเล็บนะครับ ก็ปิดไปปึ๊บปึ๊บ นะครับตอนนี้เงื่อนไขเราเสร็จแล้วตาม เงื่อนไขที่กำหนดในโจทย์ นะฮะ นะในโจทย์นี้นะฮะตรงนี้ตามนี้เลยนะครับ1ถึง10 20นะครับ11ถึง30ชั่วโมงชั่วโมงละ25แล้วก็31ชั่วโมงขึ้นไป นะครับชั่วโมงละ28 บาท เราเงื่อนไขพิมพ์หมดแล้ว นะฮะ เสร็จแล้ว enter เราจะได้คำตอบ ก็คือหน้าเด็กก็จะเป็นค่าล่วงเวลาของเขาก็คือ375 บาท นะครับ ทีนี้ก็ถามว่าคำถามว่ามาริโอยาย่าชาลิดาแล้วก็ปากรเนี่ย มันก็ใช้เงื่อนไขเดียวกัน ถูกไหมมันใช้เงื่อนไขนี้เดียวกัน นะเพราะฉะนั้น เราก็สามารถก๊อปสูตรได้เลยครับง่ายมาก นะครับวางก๊อปสูตรได้คำตอบ นะ ข้อนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วแค่นี้ นะครับคำนวณค่าล่วงเวลานะครับแต่ที่สำคัญคือตรงนี้ สูตรต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ
ขวดนี้ช่วยได้
นะสูตรด้านบนเนี่ยนะครับนี่คือสูตรด้านบนนะครับ
ที่ต้องใช้จอยฟรี ผม
นะการคำนวณค่าล่วงเวลา
ใช้ก็ไม่มี
ของข้อนี้
ใจ
นะฮะ
ทุกวัน
เห็นไหม นี่คือข้อแรก
ให้ทุกวัย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะรู้สึกว่าแบตอาจารย์จะหมดอาจารย์ไปชาร์จแบตแป๊บนึงรอแป๊บเดียว
Honda HLV PHEV Life always progresses.
ชดาได้ ชดาลำ ชดาแซ่ ได้อร่อยลำดูรสไทยให้จัดจ้านผงชูรสตราชดา
ของยากกว่าพันปีกลับมาอีกครั้ง
โอ
พอรู้เรื่องของเราแล้วเขาจะบอกกับคุณ
เค
สู้ด้วยความดี ถึงจะแรงส่องประกาย
สนับสนุนโดยสู้ไปในเครียดอยู่ในตลาดขายเครื่องเสียง
โอเค
ยอดขายอันดับหนึ่ง9ที่เราซื้อ
หายไปนิดหนึ่งนะพอดีว่า มันชาร์จดับไป ทุกคนยังอยู่นะ เริ่มเลยนะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงอาจารย์ไหม
ได้ยินค่ะอาจารย์
ต่อไปข้อนี้ นะครับเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนที่เราเคยเรียนมานะครับแล้วก็ขอให้เราก็จัดทำรายละเอียดของการแบ่งกำไรขาดทุนให้กับหุ้นส่วน นะ สักครู่เดียวเดี๋ยวอาจารย์แชร์ให้ดูนะ
พาลืมกระเป๋าอะค่ะ เดี๋ยวพาไปวิ่งกลับไปเอาเพราะว่าโทรศัพท์อยู่นั้นด้วยเผื่อใครติดต่อมา ไม่เป็นไรค่ะ คุณตามกำลังยอด
อ่ะมองเห็นหน้าจอยัง
ได้เลยนะคะพาตามไป เข้าใจ
ทุกคนมองเห็นหน้าจอยังลูก ทำไมเงียบจัง
มองเห็นหน้าจอค่ะ
เห็นแล้วนะ
เห็นค่ะ
นะก็ ห้างหุ้นส่วนยังจำได้นะที่เราเรียนกัน นี่มีห้างหุ้นส่วนมี3คนมี มาริโอณเดชน์ปกรณ์ นะครับ ทั้ง3คนนี้นำเงินสดมาลงทุนเริ่มแรกคนละ100,000 บาท นะครับเมื่อสิ้นปี64เนี่ยห้างหุ้นส่วนมีกำไร 72,000 นะ หุ้นส่วนมีการตกลงแบ่งกำไรขาดทุนตามเงื่อนไขด้านล่างนี้นะครับมีการคิดเงินเดือนให้มาริโอ 12,000 ณเดชน์ 10,000 แล้วก็ปกรณ์ 8,000 ต่อปีนะสมมติว่าตอบเป็นต่อปี นะครับ นะแล้วก็คิดดอกเบี้ยทุนให้กับหุ้นส่วนในอัตรา 5.5% ของทุนเริ่มแรกก็คือ 100,000 ของทุน 100,000 เนาะ นะครับคิดโบนัสให้กับมาริโอเพราะมาริโอเป็นผู้จัดการ 10% ของกำไร 72,000 นะฮะแล้วก็กำไรขาดทุนที่เหลือแบ่งเท่ากัน นะครับ อันนี้ไม่ต้องสอนน่าจะรู้มั้ง เนาะเนี่ยเราก็มาพอร์ตในตารางเนี้ยรายละเอียดของการแบ่งกำไรขาดทุน นะครับ นะตามนี้ นะจากโจทย์ข้อนี้นะ ดังนั้นเรามาพอร์ตในตาราง ปุ๊บเราก็ได้ตามตารางตามนี้ นะครับ นี้เขาบอกว่ามาริโอ ได้รับเงินเดือน เท่าไหร่เราก็ไปใส่เลยเนี่ยมาริโอ 12,000 ณเดชน์ 10,000 แล้วก็ปกรณ์ 8,000 เนี่ย อันนี้ต่อปีอยู่แล้วเราก็ไปใส่ในช่องเงินเดือนได้เลย นะอาจารย์ก็ไปใส่ในช่องเงินเดือน สักครู่เดียวนะลูกปุ๊บ เพราะฉะนั้นมาริโอ 12,000ก็ใส่ได้เลย สติโอลบไป นะครับแล้วก็ณเดชน์ 10,000 นะตามโจทย์เลยเอาตามโจทย์มาใส่เลย นะครับแล้วก็ปกรณ์ 8,000 เมื่อกี้อาจารย์ดึงตามโจทย์เลยนะ ครับ 8,000 8,000 นะครับรวม ก็ ซัม นะครับ รวมกันก็ 30,000 ดอกเบี้ยทุนคิด 5.5% เขาบอกว่าคิด 5.5% ของทุนเริ่มแรกก็คือของ 100,000 ทุกคนได้เท่ากัน นะทุกคนได้เท่ากัน นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เริ่มคิดเลยเท่ากับ 100,000 คูณ 5.5 หาร100หาร100ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนได้คนละ 5,500 ถูกไหม 5,500 อาจารย์ก็ใส่ 5,500 ทุกคนเลยเท่ากันเพราะว่าทุกคนนำทุนเริ่มแรกหนึ่งคนละ 100,000 ฐาน 100,000 คิด 5.5% ก็คนละ 5,500 นะครับรวม3คน นะครับก็เป็น 16,500 นะ ทีนี้ไปดูโบนัส เขาบอกว่าเขาคิดให้มาริโอ 10% ของกำไร มัน เท่าไหร่ 72,000 10% ก็ 7,200 ถูกปะ นะ เนี่ย มันก็ เท่ากับ 72,000 72,000 คูณ 10% มันก็ได้ 7,200 นะครับสองคนนี้ไม่ได้ นะครับสองคนนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่เนาะ นะครับ รวมก็ 7,200 เนาะ นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็คำนวณหากำไรที่เหลือ นะ กำไรที่เหลือก็คือ กำไรสุทธิ ลบกับเงินเดือนลบกับดอกเบี้ยทุนลบกับโบนัส เราเรียกว่ากำไรที่เหลือ ถูกไหมเพราะฉะนั้นกำไรสุทธิของโจทย์ข้อนี้มันก็คือ 72,000 ถูกไหม กำไรสุทธิคือ 72,000 นะครับ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์วุฒิคำนวณหาเลยเอา 72,000 ตั้ง 72,000 นะครับลบ 30,000 นะลบ 16,500 ลบ 7,200 เพราะฉะนั้นกำไรที่เหลือมันก็จะได้ 18,300 ถูกไหมทีนี้กำไรที่เหลือก็ว่าแบ่งยังไง แบ่งเท่ากันใช่ไหม กำไรที่เหลือเนี่ยแบ่งเท่ากัน นะครับ นะก็เอามาหาร3ใช่ไหมครับทุกคนเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เท่ากับ 18,300 นะครับ หารด้วย3ถูกไหม มันก็ตกคนละ 6,100 ถูกไหม อันนี้ก็ 6,100 นะครับ อันนี้ก็ 6,100 ของปกรณ์เหมือนกันเท่ากันก็แบ่งเท่ากัน นะครับ เสร็จแล้วหนูก็รวม ซัมมา แนวตั้ง นะครับ sum มาทั้งหมด เอาใหม่เอาใหม่ อาจารย์ก็ก๊อปเลย นะครับ นะเพราะมันต้อง sum มาลงมาลงมาหมดเลยนะครับ นะอันนี้ก็เสร็จสิ้นของข้อนี้ นะก็ตามนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่นี้เนาะแต่ว่าอย่าลืมนะครับ ไปดู ฟังก์ชัน นะครับ now ฟังก์ชัน infer แล้วก็การคำนวณ งบ